สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาทำน้ำหมักซาวข้าวกันนะครับนะ น้ำหมักซาวข้าว ดีกว่าเรา เอาน้ำซาวข้าวไปทิ้งนะครับนะมาทำให้เกิดประโยชน์ แก่พืชนะครับ แล้วก็ลดเขาเรียกว่าลดสารเคมีนะครับ จะให้เทียบเท่าสูตร 16 16 16 เลยเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่มีหัวเชื้อไม่มีอะไรนะครับไม่มีการผ่านการกระบวนการอะไรต่างๆนะครับแต่ดีกว่าเราไปทิ้งนะครับพูดง่ายๆ นะครับ อันนี้ ดูนะครับดู อันนี้ 7 วันนะครับสีมันจะออกนอนอันนี้ 1 เดือนนะครับทำมาแล้วนะ ทำแล้วก็ต้องไปใช้นะครับ ไม่ 1 เดือนแล้วก็ไปใช้นะหรือ 7 วันก็ไปใช้ได้นะครับ ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ วันนี้เรามาดูก่อนอุปกรณ์มีอะไรบ้าง มีขวด น้ำขวดเปล่านะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำซาวข้าว อันนี้สะสมไว้นะครับไม่ใช่วันเดียวนะ สะสมไว้ 2-3 วันนะครับไม่ได้ขนาดนี้ กล้วยนะครับมันเบื่อจะได้ไม่หกนะครับไม่เปื้อน ช้อน นะครับ <coughs> ถ้าเราใช้ประจำนะครับ ใช้ประจำก็เรียกว่าให้ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ย เคมีนะครับ แต่ปุ๋ยเคมีเราใส่ไหมเราก็ใส่อยู่ครับ แต่คราวนี้ เราไม่เอาน้ำซาวข้าวไปทิ้งนะครับพอเราซาวเสร็จเราก็เททิ้งเททิ้งเสียดายนะครับเอามาทำปุ๋ยซะนะครับอ่ะวิธีการทำครับ ทำเลยนะครับ ขนาดนี้ใช้ 3 ช้อนน้ำตาลทรายแล้วนะครับ แค่ 3 ช้อนพอนะครับ ใส่กรวยเพื่อไม่ให้มันหกออกด้านข้างนะครับ 1 ช้อน 2 3นะครับ ช้อนพูนๆนะครับ แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวตามได้เลยนะครับ ตอนนี้อากาศดีนะครับลมแรง นะครับ เดี๋ยวไม่ต้องใส่หมดเขย่าก่อนนะน้ำตาลละลาย นะครับ มันปลอดภัยดีครับ นะดีกว่าเราไปทิ้งเฉย เสียดาย เรียกว่าเสียดายน้ำซาวข้าวในเมื่อมันมีประโยชน์แล้วก็มาทำให้เป็นประโยชน์นะครับ ครับ ละลายแล้วครับ ก็ใส่ ครับ ไม่ต้องเอาเต็มนะครับให้เหลือขีดไว้ เพื่ออะไรครับเพื่อให้มีอากาศนะครับ มีอากาศ นะ แล้วถ้าเวลากรณีการปิดนะครับ ให้เราปิด นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยปิดแน่นอย่างนี้นะครับมีสิทธิ์ระเบิดนะเพราะมันอัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เปิด นะครับ แล้วก็ไปตั้งไว้ในร่ม นะตั้งไม่ต้องตากแดดครับพวกนี้เอาไว้ในร่มนะครับ มันจะมีการทำปฏิกิริยาเหมือนตรงนี้ครับมันจะมีนะครับ อันนี้เวลาเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องใช้ให้หมดนะครับประมาณเดือน2เดือนใช้หมดเลยนะครับทำใหม่เรื่อยๆนะครับทำใหม่เรื่อยๆเพราะ เราไงเราก็หุงข้าวเกือบทุกวันอยู่แล้วทุกวันก็ว่าได้นะครับ เอาไปราดรดต้นไม้ทำให้ต้นไม้ต้นใหญ่ใบเขียวแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะถ่ายสวนขุนช้างให้ดูนะครับที่เราใช้พวกนี้นะครับ ก็พูดง่ายๆคือใช้ อันนี้ประจำแล้วก็นานๆหรือปีนึงเราใช้เคมีแค่ครั้งเดียวนะครับนอกนั้นเราก็ใช้ พวกนี้นะครับ โปรดติดตามนะครับติดตามคลิปไปเรื่อยๆนะครับมันจะมี พวกต่างๆที่มัน เราคิดว่าไม่มีประโยชน์เอามาทำให้เป็นประโยชน์นะครับ ครับสำหรับวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้ ใช้น้ำหมักนะ1แก้วนะครับ1แก้ว ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้ฉีดพ่นก็ได้ราดรดก็ได้นะครับ เห็นผลนะครับถึงกล้าทำคลิปนี้มานะครับ